ปุ๊บปั๊บกด skill ฟึบมันก็จะลงไปที่หมวกก็เสิร์ฟจังหวะดอนี่เสิร์ฟมันมากเลยปุ๊บมันก็จะทิ้งหมวกไว้อีกใบเห็นปะพอหมวกอีกใบเนี่ยเราเสิร์ฟให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็กด skill เพื่อที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Wyndy ประจำเพจ Cooking Battle Tips ครับ มาดู skill ของ Echo กัน skill ของ Echo ครับ จะทิ้งหมวกเอาไว้ตรงที่ที่ตัวเองยืนนะ แล้วพอกด skill ทีปุ๊บอ่ามันก็จะทิ้งหมวกเอาไว้พร้อมกับ teleport กลับมาที่เดิมครับ cooldown มีทั้งหมด เจ็ด วิ แล้วก็หมวกจะอยู่ได้ สิบหก วินาทีครับ หลังจากที่หมวกหายแล้วก็จะต้อง set up position ใหม่เนาะแบบนี้เป็นต้นครับปุ๊บหมวกหายปุ๊บก็ต้องเซตใหม่ครับ สังเกตได้ที่ตรงนี้ครับว่าหมวกจะหมดเวลาหรือยัง ที่น่ารู้คือหมวกสามารถโดนดันได้แบบนี้ครับ พอหมวกโดนดันปุ๊บมันก็จะหายไปเลย เราต้องสร้างหมวกใหม่ครับ หรือระวังถ้าหมวกมันไปติดอยู่ในซอกหินซอกโต๊ะอะไรแบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเรากด teleport ไปแล้วก็ ตายครับ ระวังตรงนี้ด้วย หลักๆการเล่น Echo คือการต่อ combo ครับ ผมจะทิ้งหมวกไว้หนึ่งใบเนอะแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าแล้วหลังจากที่ผมเสิร์ฟเสร็จปุ๊บแพลตฟอร์มเนี่ยไอ้มันอันนี้มันต้องเดินอ้อมเห็นปะผมก็จะกด skill กลับมาแค่นี้ ปุ๊บปุ๊บถ่ายเพื่อนอีกอ่ะกด skill ปุ๊บทีนี้หมวกมันจะอยู่ข้างบนนะอ่ะกด skill กลับขึ้นมา ทีนี้หมวกมันจะอยู่ข้างล่าง ที่หมวกอยู่ข้างล่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบกดก็ได้เพราะ skill มันยังมาไม่ทัน cooldown เจ็ดวิเนี่ยครับอ่าก็เสิร์ฟปุ๊บหมวกอยู่ข้างบน มันจะสลับหมวกลงหมวกล่างอะไรแบบนี้ครับมันสามารถใช้หลบ skill ได้ด้วยนะเนี่ยครับถ้าแบบนีล่ายิงมาหรือว่าคิงสั่งเต้นอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถหลบ skill ได้ด้วยแค่กดใช้ skill ครับ อย่างที่บอกไปครับหลักๆเลยคือต้องต่อ combo นะหมวกเนี่ยมันอยู่ได้ สิบหก วินาที ดังนั้นถ้าเกิดเลย สิบหก วินาทีเนี่ยเราต้อง set combo ใหม่ตั้งหมวกใหม่เป็นต้นนะครับอ่ะอย่างเงี้ยผมปุ๊บอ่าเอา เอาปลาลงมา พอต้องสับกุ้งไปด้วยเนี่ยเนี่ยกดอีกทีปุ๊บอ่า skill หายไปแล้ว เราก็ไม่ไปแล้วเพราะหมวกมันหายมันหมดระยะเวลาของหมวกครับ ระยะเวลาของหมวกสามารถเพิ่มได้โดยการใช้ perk หนึ่งนะครับ perk หนึ่งล่างจะทำให้หมวกอยู่นานขึ้นจาก สิบหก วินาทีเป็น ยี่สิบสี่ วินาที ซึ่งมันก็นานมากๆเลยแหละ หรือ perk หนึ่งบนก็คือหลังจากที่เรา teleport ไปแล้วเนี่ย เราจะวิ่งไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามันไวมากเลยนะ มัน buff สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เจ็ด วิอ่ะ เอ้ย มันถือว่าแทบจะไวที่สุดในเกมแล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สิ่งที่สำคัญคือการต่อ combo หรือว่าจะให้ combo หยุดเพื่อ set up หมวกใหม่ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องวางแผนอยู่ตลอดเวลา Echo ถามว่าเก่งไหมน่าปั้นไหม ผมมองว่ามันเล่นสนุกนะ แต่มันไม่ใช่ตัว meta มันสามารถวิ่งไปเกรียนอีกฝั่งตรงข้ามได้ด้วยการ teleport ไปไปมามาเนี่ย เราสามารถ teleport ไปอีกฝั่งได้ทุกๆเจ็ดวิอ่ะ พอไปถึงปุ๊บเราก็กดกลับมา อีกฝั่งก็จะแบบ จะพะวงกับเรานิดนึงอะว่าเราจะมาขโมยของตอนไหนมันมีผลพอสมควรเลยนะ ผมว่า Echo คล้ายๆเหมยลี่นะ มันมี skill ที่ช่วยในการเคลื่อนที่อ่ะ ถามว่าวิ่งไวไหม มันเป็น มันเป็นอีกแบบของการวิ่งไวอ่ะ คือมันก็วิ่งไวแหละ มันคือวิ่งอ่ะ เออ แต่ว่ามันวิ่งด้วยความเร็วสูง กลับไปที่จุดที่ set up ไว้ ถามว่าเก่งไหม มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่มันเกรียนดี ผมถูกใจเลยแหละ ไม่ใช่ตัวที่เป็น meta ด้วย มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ คนที่เล่นเก่งจะต้อง จะต้องรู้ว่าโหมดอยู่ตรงไหน แล้วจะทำอะไรต่อ คือต้องคิด step แบบ คิด step แล้วก็ประยุกต์ step ไปนะบางทีกดพลาดเงี้ย พาแพ้ได้เลยนะ จริงๆ Echo มันเล่นค่อนข้างยาก อ่ะแล้วอย่างเงี้ยครับ อย่างแมตช์เนี้ย แมตช์เนี้ยปุ๊บ ถ้าไม่กด skill มาช็อตสุดท้ายเงี้ย ผมน่าจะเสิร์ฟไม่ทัน ก็ปิดสกอร์ไปครับ อ่ะ แถมท้ายเทคนิคครับ วิธีเคาน์เตอร์เซซิเลียกับคิงครับ อ่ะ อันนี้วิธีง่ายๆครับ ถ้าเขากด skill พร้อมกันนะ เนี่ย เราจะเดินไม่ออกจะติดเต้น หลังจากเต้นครับ ให้นับเวลาประมาณ สิบ วินาที อ่ะ เต้นเสร็จประมาณ สิบ วินาทีครับ อ่ะ นับ นับไป สิบ วินาทีให้เราไปเซต เนี่ยครับ เราล้มไปก่อน ล้มไปก่อน ให้เราไปเซตหมวกไว้ที่โล่งๆ แต่ใกล้กับเพื่อนเรานะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเวลาคิงกด skill มาปุ๊บ เราจะ teleport ไปที่หมวก อ่า อย่างนี้เป็นต้น ปุ๊บ teleport ปั๊บ อ่า แล้วก็วิ่งเข้าหาเพื่อน แค่นี้เราก็จะไม่โดนทั้งน้ำแข็งทั้ง skill ของคิงแล้วครับ อ่า แถมท้ายอีกหนึ่งเทคนิคครับ ผมทิ้งหมวกไว้ตรงลูกค้านะ ตรงแมวผีเห็นไหม เออ แล้วผมก็วิ่งไปป่วนอีกฝั่งครับ ปึ๊บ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  ยังไม่ทำเลยหรอกจริงๆ จริงเอาจาน จริงๆจะเอาจานแล้วก็รอให้เขากด skill แค่นั้นเลย แต่มันก็ปั่นป่วนอีกฝั่งได้พอสมควรเหมือนกันนะ มันทำให้คิงต้องวิ่งมาหยิบจานอะไรแบบเนี้ย ไม่แนะนำให้ทำบ่อยครับ วิ่งไปได้บ้าง แต่อย่าวิ่งไปตลอดเวลา สุดท้ายเดี๋ยวพอทำอาหารไม่ทันเราก็แพ้สกอร์เอง ผมเห็นบางคนน่ะ วิ่งมาป่วนตลอดเวลา คือ คือถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ไม่ค่อยแนะนำ มันจะแพ้ง่ายมากเลยนะ เนี่ย กดปุ๊บวิ่งหาย อ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปป่วนอีกฝั่งตลอด ดูตามความเหมาะสมเอาครับ ใครอยากลองนำไปฝึกแนะนำฝึกกับบอทก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลงแรง มันเล่นยากพอสมควรเลยนะ เอาจริงๆ โอเค หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ วันนี้ wyndy ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบครับ อย่าลืมกด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ